โอ้โหนะเคยเห็นกันหรือเปล่าครับมะสังด่าง สวยงามมากนะ นี่ฮะ ก็ มะสังนี่ก็ถือว่าเป็นไม้ยอดนิยมที่คนนิยมมาทำบอนไซกันนะฮะนะ เพราะใบเขาสวยนะใบเขาเล็กๆนี่จะสวยมากเลย แต่วันนี้เรามาดูกันนะมะสังด่างฮะนี่ สังเกตใบฮะเนี่ยออกสีด่างสีขาวสีชมพู สวยงามมากเลย เนี่ยตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะมาเดินกันได้ฮะเนี่ย ต้นนี้สนนราคาอยู่ที่300 บาทนะมี2กระถางเท่านั้นเองนะ แต่ร้านนี้ถือว่ามีไม้ที่หลากหลายเลยนะ เพราะนั้นใครสนใจก็แวะมาได้ฮะ นี่ต้นนี้ก็เป็น ข่อยด่างนะราคาเท่าไหร่ข่อยด่างเนี่ย200นะ
ข่อยด่าง
เนี่ยฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยร้านนี้ไม้สวยๆเนี่ยมาดูกันนะ
มันจะโตขึ้นเรื่อยๆไหมครับหรือว่าไม่โต
นี่อีกต้นหนึ่งก็คือ
โตใช่ไหมครับ
เนี่ย
ก็เหมือนข่อย
ฝรั่งขี้นกด่างนะ ฝรั่งขี้นกด่างนี้เท่าไหร่นะ350เนี่ยมีอยู่2ต้นนะ นี่แล้วก็มาเจออะไรหรือเปล่า สวยมาก นี่ฮะ นี่ฮะมาดูมะขามเทศด่างโอ้โหเนี่ยต้นนี้500 บาท นะนี่เราสังเกตที่ว่าใบ สีเขียวสี ด่างลายขาวนะ แถมมีลายชมพูด้วย สวยงามมากเลยนะเนี่ย มีเยอะแยะเลยฮะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะใครสนใจก็แวะมาทักทายแวะมาดูแวะมาชมกันนะ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้น่าสนใจ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ